ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธ ซี แปด นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดน่านนะคะ โดยในบูธนี้นะคะจะมี สอง ร้านด้วยกันก็คือร้านที่เป็นเครื่องประดับเงิน และร้านที่เป็นงานผ้าปักนะคะ เราจะมาดูในฝั่งที่เป็นเครื่องประดับเงินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
นภา
ชื่ออะไรนะคะ
เพ็ญนภา
เพนนภานะคะ อยากให้พี่ เล่าเกี่ยวกับ คือเล่าเล่าเกี่ยวกับสินค้าของคุณพี่อะค่ะ
ค่ะก็คือว่าหลักของเราเนี่ยเราจะทำเป็นโรงงานผลิตที่ว่าเออรับจ้างทำตามแบบของของลูกค้า แล้วก็ งานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำออกส่งออก
ส่งออกทั้งต่างประเทศนะคะ แล้วคือส่วนใหญ่นี่จะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งหมดเลยอะ แล้วลายแต่ละลายที่เป็นตัวเป็นตัวลายของอย่างแหวนอย่างเงี้ยค่ะเราเราเอาลายมาจากไหน
ค่ะ เราเราก็เอ่อมีการที่ว่าออกแบบเองด้วยแล้วก็ลูกค้าออกแบบให้ด้วย
มีส่วนร่วม
ค่ะ
แล้วอย่างพวกดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นดอกเกี่ยวกับ
ค่ะ
เป็นดอกไม้ธรรมดาหรือว่าเป็นดอกที่มีความหมาย
เอ่อดอกพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเป็นดอกไม้ที่ว่าตามท้องถิ่นนะคะคือว่าตามลักษณะว่าเป็นเป็นของท้องถิ่นอย่างงานประเภทนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะว่าเอ่อท้องถิ่นทำกันมานานแล้วจะเป็นเป็นงานพื้นพื้น แต่ว่างานที่ว่าออกออกมาเป็นลวดลายแบบนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นการประยุกต์ ประยุกต์ขึ้นมาแล้วก็ได้มีการพัฒนารูปแบบ
คือเราก็ต้องมีดีไซเนอร์ที่เป็นคนเขียน
เอ่อ ก็ส่วนมากนี่คือว่าเราจะจะทำทำกันคือว่าหาหารูปแบบมาแล้วก็ให้ให้ช่างสเก็ตให้
คือแบบ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ค่ะ
แล้วคือคือมีนอกนอกจากเงินนี่ยังมีอย่างอื่นอีกปะคะหรือว่าจะเป็นส่วนคือเป็นส่วนผสมของเงินร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วในส่วนผสมนี้นะคะ
ในส่วนพวกนี้เนี่ยจะเป็นงาน handmade ค่ะ ก็คือว่าทำทำออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะว่าเออ เป็นเป็นอุตสาหกรรมด้วย
แล้วสินค้านี้ได้โอท็อปกี่ดาวคะ
สามดาว
สามดาวเป็นของตำบล
ใช่สิ
คืออันนี้เป็นของเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของอาชีพป่ะคะชื่อกลุ่มอะไรคะ
ค่ะ เอ่อกลุ่มมากซิลเวอร์
บุญมาซิลเวอร์นะคะค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ